เราจะไปดูบ้านหลังนี้ครับผม งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ครับผมก่อนอื่นขอเดินดูรอบๆตัวบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาดูบ้านมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินรอบๆบ้านแล้วก็ไปโผล่ที่หน้าบ้าน แล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นดูภายในบ้านว่ามีฟังก์ชันมีวัสดุอุปกรณ์การตกแต่งเป็นยังไง ตามผมมาเลยครับ ครับผมเดี๋ยวขอหยิบโบรชัวร์ก่อนเพื่อที่จะเอามาดูรายละเอียดนะครับว่ามีโปรโมชั่นมีอะไรยังไงบ้าง